บทที่ 1178 เคียนโกทรงโกรธมาก เมื่อเห็นสิ่งนี้ผู้สืบทอดสายตรงหลักและเจ้าหน้าที่อาวุโสของตระกูลเคียนกอดไม่ได้ที่จะแสดงความตกใจในสายตาของพวกเขา พวกเขาไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้เคียนโกทรงโกรธพวกเขาคิดว่าคุณเคียนโกรธมากเพราะเจียงเฟงวุ่นวายเรื่องพิธีมั่น หลังจากปลีกตัวมาหลายปีเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นชายชราแห่งตระกูลเคียนโกรธจัดเรื่องใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น เพื่อทำให้ชายชราโกรธมากเจียงเฟิงขยะที่อยู่เหนือการพิจารณาคดีของสาธารณชนอาจถูกตัดสินประหารชีวิตโดยตรงผู้บริหารหลักของตระกูลเคียนรุ่นเก่าพึมพำกับตัวเอง ในเวลาเดียวกันเคียนมิ่งเฟยมาถึงสถานที่พิจารณาคดีสาธารณะพร้อมกับสมาชิกระดับสูงคนอื่นๆของตระกูลเคียนเช่นเดียวกับกลุ่มแขกในงานเลี้ยง เนื่องจากการพิจารณาคดีสาธารณะในครั้งนี้มีขนาดใหญ่และในระดับสูงเชิญลิเรนจึงติดต่อโดยตรงกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเมืองจงหยวน และขอให้ศาลพิจารณาคดีสาธารณะแห่งแรกของสถาบันตุลาการสูงสุดในเมืองจงหยวนเป็นการชั่วคราว เมื่อการพิจารณาคดีอย่างเป็นทางการเริ่มต้นขึ้นพวกคุณทุกคนรู้ว่าต้องพูดอะไรใช่ไหม คุณควร ชัดเจนว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับตระกูลเคียนของฉันเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับตระกูลหยางในเมืองหลวงของจักรวรรดิด้วย บนความหรูหรารุ่นขยายของลินคอนเฉียนหมิงเฟยหันศีรษะไปมองบุคคลที่สำคัญที่สุดที่อยู่ข้างหลังเขาซึ่งเข้าร่วมงานเลี้ยงมั่นในเวลานั้นเขาพูดคำต่อคำ พวกเขาเคยถูกสอบสวนและบันทึกโดยเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายของเชิญลิเรนมาก่อน แม้ว่าพวกเขาจะเล่าเรื่องที่พวกเขาเตรียมไว้แล้วแต่ก็เป็นเพียงบันทึกเท่านั้นและตอนนี้มันเป็นการพิจารณาคดีต่อสาธารณะ นอกจากนี้ยังเป็นการพิจารณาคดีสาธารณะระดับสูงสุดสำหรับบุคลากรนอกราชการในเมืองจงหยวนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเคียนมิ่งเฟยก็ระมัดระวังเช่นกันและตอนนี้เขาได้รับโทรศัพท์จากหญิงชราของตระกูลหยางด้วย ไม่ต้องกังวลเคียนเชาเรารู้ว่าจะพูดอะไรด้านหนึ่งคือคุณและตระกูลหยางแห่งเมืองหลวงของจักรวรรดิและอีกด้านหนึ่งคือความสูญเปล่าแม้แต่คนโง่ก็ยังรู้ว่าควรเลือกอย่างไร ถูกต้องแล้วอย่าพูดว่าอีกฝ่ายเป็นเพียงเศษขยะแม้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นคนที่ไปถึงท้องฟ้าเราจะยืนหยัดอย่างมั่นคงกับเคี่ยนเชาและตระกูลหยางแห่งเมืองหลวงของจักรวรรดิ มิตรภาพของเราลึกซึ้งเพียงใดคือมันไม่ได้สะสมใน1 หรือ 2 วัน หัวหน้าตระกูลโจซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่ในเมืองจงหยวนพูดโดยตรงในขณะนี้และคนอื่นๆในรถก็สะท้อนอย่างรวดเร็วในขณะนี้ และผู้เฒ่าแห่งตระกูลโจเป็นพ่อของโจเซี่ยวกุลผู้ยืนกรานที่จะปล้นกองอี้อิงเก้กับเจียงเฟิงในตอนนั้นและเขาอยู่ในงานเลี้ยงในเวลานั้นในขณะนี้ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวและโกรธมาก โจเสี่ยวคุณลูกชายของเขาถูกยกเลิกโดยสมบูรณ์เพราะเจียงเฟิงในที่สุดขยะนี้ก็กำลังจะตาย สายตาของร่างใหญ่อื่นๆในเมืองจงหยวนรวมถึงยักษ์ใหญ่ระดับนานาชาติหลายแห่งก็ริบหรี่เช่นกันตราบใดที่พวกเขาไม่โง่เขลาในตอนนี้พวกเขาจะรู้วิธียืนเข้าแถว สำหรับขยะนั้นเจียงเฟิงเกือบทุกคนคิดว่าเขาต้องตาย แม้ว่าจะไม่มีการพิจารณาคดีในที่สาธารณะแต่ตระกูลหยางก็จะไม่มีวันปล่อยเขาไป Yang Wenbin ยังคงได้รับการช่วยเหลือในวอร์ดที่มีความเสี่ยงสูงมีข่าวลือว่าข่าวร้ายแพร่สะพัดออกไป นั่นคือหัวไหล่ของ Yang Wenbin ไม่สามารถแก้ไขได้อย่างสมบูรณ์ และใบหน้าของเขาจะต้องได้รับการปรับพลาสติกใหม่ทั้งหมดสำหรับชีวิตของเขานั้นจะรอดได้ก็ขึ้นอยู่กับดวง และตามข่าวลือหลังจากได้ยินข่าวหญิงชราแห่งตระกูลหยางก็ขว้างถ้วยลายครามสีน้ำเงินและสีขาวใบโปรดของเธอเป็นชิ้นๆด้วยความโกรธ คนรับใช้ที่รับใช้นางหยางได้ไม่ดีถูกทำลายโดยตรงเพราะเขาทำสิ่งเล็กน้อยเท่านั้น ตอนที่ 1179 ผู้คุ้มกันที่จ้างโดย Yang Wenbin ก็ถูกเรียกตัวกลับเมืองหลวงในเวลานั้นไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับการลงโทษอันเลวร้ายอะไร อย่างไรก็ตามมีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนนางหยางได้พูดออกมาอย่างสมบูรณ์แล้วและเจียงเฟิงจะต้องตายในการพิจารณาคดีต่อสาธารณชนนี้ ใครก็ตามที่กล้าพูดแทนเจียงเฟิงในการพิจารณาคดีต่อสาธารณชนคือศัตรูคู่อาฆาตของตระกูลหยางผู้ที่ไม่มีวันตายเนื่องจากเหตุการณ์นี้ ครึ่งหนึ่งของเมืองหลวงของจักรวรรดิทำให้เกิดคลื่นแห่งความหวาดกลัว จินชิเฮา เย่ฮงทู มูเอ็กอวน ซูมิ่งและเพื่อนคนอื่นๆของเจียงเฟิงในเมืองจงยวนรีบไปที่ไซต์ทดลองทันทีที่ได้รับข่าว เดิมทีขิ้นฉีองต้องการแจ้งกองอี้อิงเก้แต่เจียงเฟิงดูเหมือนจะคาดหวังฉากนี้มานานแล้วและหยุดขิ้นฉีองโดยตรงผ่านหมายเลขโทรศัพท์ที่เขาสมัครในศูนย์กักกัน ในเวลาเดียวกันชายชราของตระกูลชูก็ส่งต่อข้อมูลประจำตัวของชายชราของตระกูลเคียนไปยังเจียงเฟิงผ่านช่องทางที่เป็นทางการตั้งแต่แรก เวลาผ่านไปทีละนิดและอีก 20 นาทีต่อมาประตูของหอพิจารณาคดีสาธารณะแห่งแรกในเมืองจงหยวนก็เต็มไปด้วยรถหรูเต็มไปหมด เจ้าหน้าที่ระดับสูงกลุ่มหนึ่งที่มาจากเมืองหลวงของจักรวรรดิในชั่วข้ามคืนก็มาถึงในเวลานี้เนื่องจากเป็นการพิจารณาคดีสาธารณะจึงไม่มีข้อจำกัดเกี่ยวกับตัวตนของผู้เข้ามา บุคคลสำคัญมากมายจากเมืองหลวงของจักรวรรดิและผู้คนจากสาขาพิเศษตามมาด้วยในเวลานี้ มีผู้คนมากมายจากเมืองจงหยวน ก่อนที่การพิจารณาคดีสาธารณะจะเริ่มขึ้นหอพิจารณาคดีสาธารณะหมายเลขหนึ่งของเมืองจงหยวนหมายเลขหนึ่งจำนวน 7,000 ที่นั่งก็เต็มไปด้วยผู้คนแล้ว และตำรวจพิเศษและตำรวจติดอาวุธของเมืองจงหยวนได้กำหนดให้ห้องโถงพิจารณาคดีสาธารณะทั้งหมดอยู่ภายใต้กฎอัยการศึกทันที แม้เพื่อป้องกันการจลาจลพลซุ่มยิงระดับแนวหน้าตัวจริงก็ยังถูกจัดให้อยู่บนที่สูงหลายชั้นในห้องโถงพิจารณาคดีสาธารณะ คุณเป็นทนายความของวิลเลียมที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกเยี่ยมมากคุณอยู่ที่นี่จะไม่มีการสงสัยในการพิจารณาคดีสาธารณะนี้ ลุงคนที่สองของ Yang Wenbin เจ้าฮงเช่นกำลังจะเข้าไปในห้องโถงพิจารณาคดีสาธารณะเมื่อจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงคำรามของแลมโบกินีที่ได้รับการปรับแต่งอดไม่ได้ที่จะหันหลังกลับทันที แล้วจู่ๆเขาก็เห็นชายหนุ่มใส่แว่นกรอบทองสวมสูทเรียบร้อยถือเอกสารก้าวลงจากรถเขาลงจากรถเลขา4 คนและผู้ช่วยในชุดสูทซึ่งดูเหมือนจะเป็นลูกน้องของเขาก็ลงจากรถไปทีละคน และชายหนุ่มคนนั้นก็คือวิลเลียมรอนที่ได้ชื่อว่าเป็นทนายความเหรียญทองอันดับหนึ่งของโลก เจ้าฮงเช่นอดไม่ได้ที่จะดีใจเมื่อเห็นฉากนี้ก่อนที่เขาจะมาที่นี่หญิงชราได้โทรหาเขาแล้วแต่เขาคิดว่าวิลเลียมรอนจะไม่สามารถทำได้ ในความคิดของเขาแม้ว่าวิลเลียมรอนจะทำได้ทำไม่ได้ พวกเขาจะชนะการพิจารณาคดีของสาธารณชนในครั้งนี้อย่างแน่นอน และตอนนี้เมื่อวิลเลียมรอนมาถึงแล้วการพิจารณาคดีต่อสาธารณะอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนจะไม่มีเรื่องให้ต้องสงสัยอีกต่อไปฝุ่นแทบจับ เจียงเฟิงจะตายในครั้งนี้อาจกล่าวได้ว่าเขารู้สึกว่าการพิจารณาคดีสาธารณะที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนนี้สามารถประกาศผลขั้นสุดท้ายล่วงหน้าได้อะไรวิลเลียมรอน เมื่อเจ้าฮงเช่นเปิดปากของเขาหลายคนที่กำลังจะเข้าไปในห้องพิจารณาคดีสาธารณะก็โพล่งออกมาด้วยความตกใจอย่างน่าสยดสยองในดวงตาของพวกเขา เทียนมิ่งเฟยและกลุ่มคนที่ปรากฏตัวในห้องโถงมั่นได้เข้าไปในห้องโถงพิจารณาคดีสาธารณะแล้ว แต่หลังจากที่พวกเขาได้ยินว่าวิลเลียมรอนมาถึงพวกเขาก็หันหลังกลับ พวกเขาเดินไปที่ประตูและเห็นวิลเลียมรอนและเจ้าฮงเช่นเดินด้วยกันดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความตกใจและความปีติยินดี บทที่ 1180 วิลเลียมรอนจริงหรือศึกนี้มั่นคงวิลเลียมรอนเป็นทนายความเหรียญทองอันดับหนึ่งของโลกตั้งแต่เปิดตัวมาเขาไม่เคยแพ้ใครเลยแม้แต่เกมเดียวใครก็ตามที่สามารถเชิญเขามาเล่นได้คือยักษ์ใหญ่ระดับโลกตัวจริง เมื่อ10 ปีที่แล้วเขาต่อสู้คดีความกับบริษัทเทคโนโลยีแห่งหนึ่งในโดงีอิงเขาทำให้คดีนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้งอย่างกระทันหันซึ่งทุกคนดูสิ้นหวังและชนะสวรรค์ ในการต่อสู้ครั้งนั้นเขาได้นำกำไรมากกว่า 1,000 ล้านกำไรให้กับบริษัทเทคโนโลยีในญี่ปุ่นวิลเลียมรอนยังมีชื่อเสียงในการต่อสู้ครั้งนั้นด้วยและจากนั้นเขาก็กวาดล้างวงการตุลาการระหว่างประเทศทั้งหมด เขาสามารถเปลี่ยนสีดำเป็นสีขาวได้จริงๆชายผู้ร่ำรวยที่สุดคนแรกของยุโรปเคยกล่าวสุนทรพจน์อย่างเปิดเผยต่อสาธารณะถึงความสามารถอันน่าสะพรึงกลัวของวิลเลียม โรวัน มันก็แค่เศษขยะทำไมฉันต้องตื่นเต้นด้วย ฉันได้อ่านข้อมูลแล้วและมันก็ดี ตามที่คุณรวบรวมไว้ก่อนหน้านี้รอนแววตาแห่งความดูถูกดูแคลนในความคิดของเขาการพิจารณาคดีสาธารณะในระดับนี้ไม่สำคัญเขามาที่นี่เพื่อลดสถานะของเขา ถ้าไม่ใช่เพราะจำนวนเงินที่หญิงชราแห่งตระกูลหยางมอบให้และการใช้เส้นสายพิเศษเขาคงไม่มาด้วยซ้ำเสียอย่างเดียวต้องระดมคนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เขาเปิดปากและนำคนของเขาตรงไปที่ห้องโถงทดลองสาธารณะ เมื่อเคียนมิ่งเฟและเจ้าฮงเช่นเห็นวิลเลียมรอนพูดแบบนี้พวกเขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือออกมาทันทีจากนั้นพวกเขาก็ดูข้อความที่เพิ่งส่งทางโทรศัพท์มือถือแล้วลูกตาของพวกเขาก็โผล่ออกมาทันที มีแม้กระทั่งความเย็นเยือกปะทุออกมาจากหลังของพวกเขา อะไรกันนักกฎหมายคนนี้โหดเหี้ยมจริงๆปรากฏว่าเขายังสามารถทำเช่นนี้ได้เขาสมควรที่จะเป็นทนายความเหรียญทองอันดับหนึ่งของโลก ในกรณีนี้เจียงเฟิงจะไม่เพียงตายแต่กองอี้อิงเก้ก็จะถูกทำลายเช่นกัน ทรัพย์สินทั้งหมดของเจียงเฟิงและเฟิงเก้กรุ๊ปจะเป็นของนายน้อยหยาง เคียนมิ่งเฟยกลืนน้ำลายเต็มคำและเขากอดไม่ได้ที่จะสาบานนี่คือนักกฎหมายเหรียญทองอันดับหนึ่ง ในขณะเดียวกันเคียนมิ่งเฟยและเจ้าฮงเช่นกอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสงบในหัวใจของพวกเขาทุกๆอย่างไม่มีความระแวงสงสัยและในความเห็นของพวกเขาฝุ่นก็ตกลงไปอย่างสมบูรณ์ ฉันขอประกาศว่าการพิจารณาคดีสาธารณะได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว ขณะที่ทุกคนกำลังนั่งอยู่ผู้พิพากษาอาวุโสจากเมืองหลวงของจักรวรรดิก็เหลือบมองเวลาและพูดโดยตรงจากนั้นเขาก็อธิบายกฎและคำสั่งของการพิจารณาคดีสาธารณะตามกฎและเริ่มการพิจารณาคดีอย่างเป็นทางการ ในเวลาเดียวกันรถของชายชราในตระกูลเคียนก็ควบม้าอย่างดุเดือดไปยังห้องโถงทดลองสาธารณะแห่งแรกด้วยความเร็วที่เร็วที่สุด ชายชราของตระกูลเคียนพูดโดยตรงเร่งความเร็วให้เร็วที่สุด จำเลยได้รับการตัดสินทั้งหมด ฉันอยากจะถามว่าจำเป็นจริงๆไหมที่จะต้องจัดการพิจารณาคดีสาธารณะนี้ เราได้รวบรวมพยานและหลักฐานทางวัตถุทั้งหมดแล้วมันเสียเวลาไม่ใช่หรือที่จะจัดการพิจารณาคดีสาธารณะด้วยการประโคมข่าวครั้งใหญ่เช่นนี้วิลเลียมรอสกล่าวก่อนมอง ไปที่เจียงเฟิงบนแท่นของจำเลยเขามองตรงไปที่ผู้พิพากษาอย่างเหยียดหยามในน้ำเสียงของเขายังมีการเสียดสีที่ไม่ปิดบังเขาเองวิลเลียมรอส เมื่อเห็นสิ่งนี้จินชิเฮาเย่ฮงทูซูมิ่งมูเอ็กอวนและคนอื่นๆก็ไม่ได้ที่จะหรี่ตาลงในทันใดในหมู่พวกเขาซูมิ่งจำวิลเลียมรอสได้ทันทีตัวตนของโรสได้รับการอธิบายสั้นๆ สีหน้าของคนอื่นๆเปลี่ยนไปอย่างช่วยไม่ได้